สวัสดีครับ มาทำความรู้จักมารู้จักกับเหรียญนี้นะครับพาเพื่อนๆมารู้จักกับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้คือเหรียญนะครับเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญนิกเกิลนะครับนิกเกิล10 บาทนะครับนิกเกิล10 บาทนะครับเป็นเหรียญที่ ผลิต เป็นที่ระลึกในโอกาสที่สมเด็จ พระเจ้าลูกเธอนะครับเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดานะครับทรงสำเร็จการศึกษาได้ พระราชทานนะครับ ปริญญาเป็นอักษรศาสตร์บัณฑิตนะครับจากจุฬาลงกรณ์นะครับมหาวิทยาลัย ในวันที่ 14 นะครับกรกฎาคม 2520 นะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญหายากแล้วนะครับเหรียญหายากนะครับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็บางท่านก็เรียกว่าเหรียญถักเปียนะครับบางท่านก็เหรียญถักเปียบางครั้งนะครับบางครั้งก็เหรียญ เจ้าฟ้านะครับเหรียญเจ้าฟ้านะครับแล้วแต่บางท่านที่นักสะสมเขาเรียกขานกันนะครับ เป็นเหรียญที่ เป็นที่ระลึกนะครับที่ระลึกในโอกาสที่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนราชสุดานะครับทรงสำเร็จการศึกษานะครับ เป็นองค์แรกนะครับเป็นบัณฑิตองค์แรกนะครับเป็นบัณฑิตองค์แรกนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับเรามาดูรายละเอียดกันนะครับหน้าด้านเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญก็คือด้านนี้คือด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็เป็นรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอนะครับ เจ้าฟ้าสิรินธรนะครับเทพรัตน์นะครับราชสุดานะครับ รัตนสุดาเป็น ครึ่งพระองค์นะครับครึ่งพระองค์ ทรงเครื่องแบบนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ ฉลองพระองค์คลุยนะครับ ปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิตนะครับผินพระพักตร์เบื้องซ้ายเล็กน้อยนะครับ ริมขอบซ้ายนะครับริมขอบซ้ายมีข้อความว่านะครับริมขอบซ้ายนะครับริมขอบซ้ายด้านนี้นะครับ ก็มีข้อความว่า เจ้าฟ้าสิรินธรนะครับเจ้าฟ้าสิรินธรนะครับ แล้วก็ด้านขวามีข้อความว่าด้านขวาก็ด้านนี้นะครับด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทยนะครับประเทศไทยนะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่แค่นี้นะครับคือมีพระรูปอยู่แล้วก็มี ตัวอักษรอยู่นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายก็เป็นปกตินะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับดูใกล้ๆกันนะครับ นะครับ บางท่านก็บอกว่าเหรียญเป็นเหรียญถักเปียนะครับพระองค์ท่านก็ถักเปียอยู่ข้างด้านนี้นะครับ บางท่านก็บอกเหรียญเจ้าฟ้านะครับเหรียญเจ้าฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดด้านหลังกันนะครับรายละเอียดด้านหลังกันนะครับด้านหลังกันนะครับด้านหลังอันนี้เป็นเหรียญนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญบางครั้งก็เรียกด้านก้อยนะครับนั่นหัวด้านก้อยนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็ ตรงกลางนะครับตรงกลางเลยนะครับก็เป็นตรานะครับเป็นตราพระเกี้ยวนะครับตราพระเกี้ยวนะครับเป็นตราของพระเกี้ยวนะครับ สัญลักษณ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับใต้ตาพระเกี้ยวมีเลขไทยและมีข้อความบอกราคานะครับ ใต้ตราพระเกี้ยวนี้ก็จะมีราคาบอกนะครับ แต่ละเหรียญก็ต่างๆกันไปนะครับอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทก็จะเขียนว่าเลข10นะครับเลข10ไทยนะครับแล้วก็บาทนะครับก็จะมี10 บาทมี2 บาทนะครับ10 บาท2 บาท5 บาท รู้สึกจะมี300 บาทอะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาทนะครับน้อยๆก็มีทั้ง10 บาทแล้วก็มี5 บาททำนี้ไอ้1 บาทนะครับ1 บาทบางรุ่น1 บาทจะใหญ่พอๆกับ5 บาทอะไรทำนองนี้คือต้องดูขนาดเอานะครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านล่างจะเป็น ด้านล่างราคาก็จะเขียนว่าพ.ศ. 2520 นะครับ ด้านล่างนะครับจะบอกปีพุทธศักราช วันที่ปีที่ผลิตนะครับก็คือพ.ศ. 2520 นะครับ ริมขอบนะครับริมขอบมีข้อความว่านะครับริมขอบตรงนี้นะครับตรงนี้อ่านลงมาตรงนี้นะอ่านเป็นอย่างนี้ลงมานะครับไปถึงตรงนู้นนะครับก็จะมีข้อความบอกว่าบัณฑิตพระองค์แรกในมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับ บัณฑิตพระองค์แรกในมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญนะครับเหรียญมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ32 มิลนะครับ32 มิลนะก็คือ3 เซนกับ2 มิลนะครับ32 มิลนะครับ32 มิลนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1.15 นะครับ15ไม่ใช่15 กรัมนะครับน้ำหนักที่15 กรัมนะครับ ครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญกลมนะครับแล้วก็มีขอบเหรียญก็เป็นเฟืองนะครับขอบเหรียญก็เป็นเฟืองนะครับ เป็นเฟืองนะครับเป็นเฟืองนะครับเป็นเฟืองเป็นฟันเฟืองนะครับเป็นเฟือง นะครับเป็นเฟืองนะฮะ ขอบเหรียญจะเป็นเฟืองนะครับ เป็นเฟืองนะครับ เหรียญนี้ ได้ประกาศใช้ไว้เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2520 นะครับเหรียญนี้คือเหรียญใหม่นะครับเหรียญใหม่ที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่เหรียญจะใหม่สกปรก ไม่มีคราบมีอะไรนะมากมายนะครับ นักสะสมจะชอบครับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจะได้ราคาดีกว่านะครับถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็ราคาในการสะสมก็จะแตกต่างกันไปลดหย่อนกันไปตามสภาพเหรียญนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับแต่ราคาที่นักสะสมหากันก็ไม่น่าจะใช่20 บาทนะครับ ไม่น่าจะอยู่ที่นี่นะครับน่าอยู่เป็นร้อยขึ้นไปนะครับเป็นร้อยขึ้นไปแต่นี้ร้อยเท่าไหร่ก็ไม่เรื่องมันไม่มีข้อมูลนะครับ ยังไม่ได้เอามาเสนอราคาหรือว่าเอามา รับประมูลรับราคาจากใครนะครับก็คือว่ามีสะสมอยู่ก็เอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะว่าเหรียญนี้คือเหรียญอะไร รุ่นไหนปีไหนสร้างมา ทำมามันในเนื่องในโอกาสอะไรนะครับอย่างมาก็จะมาบรรยายให้ฟังว่าเป็นเหรียญอะไรรุ่นอะไรนะครับอาจจะไม่เหมือนบางท่านที่ทำเกี่ยวกับ เหรียญเพื่อรับซื้อเหรียญก็จะมีคนเข้าไปชมแล้วก็เพื่อไปรับซื้อแลกเปลี่ยนกันนะครับ แต่สำหรับท่านที่นักมือใหม่นักเก็บสะสมมือใหม่ก็อย่างเลี้ยงไม้ก็มือใหม่นะครับเนี่ยก็ ดูกันให้รู้จักว่าเหรียญนี้คือเหรียญอะไรนะครับไปเจอที่อื่นแล้วก็ไปสะสมเก็บไปได้นะครับหรือท่านใดก็อยากจะมา ขอชมก็ให้ชมได้นะครับให้ชมได้นะครับติดต่อมาขอชมได้ครับเหรียญใหม่ๆที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่คือเหรียญนะครับเหรียญนะครับเหรียญ บัณฑิตพระองค์แรกของ มหาวิทยาลัยนะครับแห่งประเทศไทยนะครับ นะครับ ขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยจุฬานะครับจุฬา นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ดูกันชัดๆนะครับดูด้านหลังกันชัดๆนะครับ พบกันใหม่นะครับพบกันใหม่สำหรับ คลิปหน้าเหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญอะไรก็ขอติดตามให้เรื่องมาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปก็มีเยอะเรื่องไม้จะมีเหรียญเยอะๆค่อยๆทยอยออกมาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับได้ชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ อยากทราบราคาหรือว่าอยากรู้ว่าราคาสะสมเขาคิดยังไงก็ลองไปหาดูตามที่เขามี รับแลกเปลี่ยนหรือว่ารับเช่ารับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับเขาก็จะมีราคาบอกว่าเหรียญนี้รุ่นนี้ไม่ผ่านการใช้งานราคาเท่าไหร่ผ่านการใช้งานราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้ของเลี้ยงไม้คือเอามา แชร์ประสบการณ์แชร์ภาพแชร์อะไรให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ